ตาย ตาย มา เออ มิก เออ The Tree The Tree มีตัวนึง ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องเล่นเป็น Ironfist นะครับ skin ในตาราชสีห์ skin ระดับสีทองเลยนั่นเองนะครับ มาคุ้มกันแก่นสั่งของเราไปยังใต้ดิน ก็คือเราจะต้องเข้าไปข้างใน site ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวละครที่เรามีก็ตัวล้วงหมดเลยสไปเดอร์แมนหนึ่งคนก็ล้วงนะ มีไซล็อก มีมาจิก แล้วก็มี Ironfist ตัวเราเองครับ ถ้าอีก2คนเป็น heal ได้นี่น่าจะดีมาก จริงๆควรจะเป็นสไปเดอร์แมนเป็นแทงให้1คนนี่ดีเลยเฮ้บเฮ้บเฮ้บจริงๆตอนนี้เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น นี่ก่อนแล้วกันนะครับ snipe เพื่อจะแบบว่าต่อจากระยะไกลก่อน พอเสร็จแล้ว ถึงถ้าเราสามารถดันได้ผมก็จะเปลี่ยนเป็น Ironfist มาเล่นนั่นเองนะครับ เล่น2ตัวละครในคลิปเดียวไปเลยแล้วกันนะฮะ รีวิว2ตัวละครไป ตับตับตึบตับอึบนี่ step ดีด้วย นี่จบมาก ไปฮะ
I don't think I can handle the pressure of the
ไม่โดน สวยมาก
You fought well, my spiders.
เดี๋ยวผมต้องยิงให้โดนหน่อย ตาย ยิงระยะไกลนี่เราชอบจริงๆเลยเนี่ย โอ้ยยืนแนวหน้าเกินไป ผมว่าผมยิงไม่โดนละ
I'm too exposed.
สวย โอ้ย โอ้ยสตัน เฮ้ย โอ้โห เข้าไปกลางดงอย่าเอาตัวไปแลกมากๆ เป็น sniper ใช่ไหม อาจจะใช่นะ
I'm too exposed.
เหมือนโดนดึงปะเมื่อกี้ ไม่ใช่ครับ
It feels like the spirit of the city just faded away.
เฮ้ย โอ้โห มันต่อยหาย เรายิงจากระยะไกลแล้วทำ damage แทนแล้วกันนะครับ ผมว่าตอนนี้ทำได้แค่นี้จริงๆ
Watch me soar! I am ready to put on a show!
I am ready to put on a show มา
Help. Here they come. Plasma?
ตาย
It feels like the spirit of the city just faded away.
อยู่ไหนได้ไหมเพื่อน เตะตาย เฮ้ย มาดิวีโฮเหรอวีโฮงั้นเหรอวีโฮตายหรือยังวีโฮตายแล้ว ดีมากเราได้เดินต่อครับถือว่าได้เดินต่อไป ตาย ตาย เฮ้ยชิเปาชาวโฮม เฮ้ยมันเหมือนจะล่าเราอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเท่าไหร่ มาแล้วยูเกตเว็บยูเกตเว็บ ตาย ตาย เออตายตายตายหมดตายหมด เว้ยคิวได้เยอะอยู่เหมือนกันนะแบบ one shot one kill อะไรเงี้ย โอ๊ยโอ๊ย
Top me off.
เดี๋ยวถอยมาก่อน เราอยู่แนวหน้ากันไปเราเป็นตัวสไน เจ็บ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 ยูที วิ่งไปแบบปิดมุมมาก ตายสวยฮะ โอ้โห เอาเราตายจริงเอ้าแล้วใครเขาวางเกิดตรงนี้เนี่ย แต่ผมต้องเปลี่ยนตัวบ้างแล้วครับมาถึงเวลาที่เราต้องบอกตามที่เราเล่นเล่นตามที่เราบอกแล้วครับ สองตัวละคร หนึ่งที ไปเตะต่อย ไม่ตาย เอาตามไปครับ ตายซะ ไม่ต้องทาวโฮมก็ได้มาสิ นี่หนึ่งทีครับ ตามอยู่แล้วฮะเราก็สายตาม สองตัวละครในทีเดียวพอครับ เออ เก็บหมด ดัตทรี
Only 60 seconds left.
หมดหรือเปล่า หมดทีนะ มาเราเกาะ3ชั้นเน้นๆ เฮ้ย ไปไหนอะ ต่อยแทงก่อนเลย เออ มา เออ มิก เออ ดัตทรีดัตทรีมีตัวหนึ่ง เกือบตาย ก็มาดิ เออ ตาย ฮิวด้วย ตาย วู้ฮู้ <laughs> ดีก่อน วู้ฮู้อร่อยเค้ก ทุกคนเลือกเลยครับ เราจะเอาจาก MVP ตัวไหนดีนะ เราสามารถเลือกได้เลยนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยอันติมา สวยดิ โอ้ย ก็มาดิ เอาไปล่ะ เอาไปล่ะ เอาไปล่ะเอามา เอาเปล่า จบยัง ไปนิดนึง อีกนิดนึง อย่าให้เหยียบ อย่าให้เหยียบ อีกนิดนึง ตาย สวยมากไหนก็ได้หนึ่งตัวฮะอุ้ยต้องเหยียบแล้วเนี่ย เหยียบแล้ว ต้องเหยียบแล้ว โอ้โห ชิบหายแล้วฮะ อย่าบอกนะว่าอดได้แล้ว อดได้หรือเปล่าเนี่ย หนึ่งคนเอง แต่ว่ามีคน4คนในนั้นนะ เพื่อเหยียบหน่อยโหอันติจะมาแล้วด้วยครับ เหยียบหน่อยครับ เหยียบหน่อย เหยียบหน่อย เหยียบหน่อยกำลังไป เหยียบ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  โอ้โห อด What the fuck คิวไปต้อง21ตัว แต่อดได้ M เป็นไงล่ะ อดเลย โอ้ย เนี่ย ไอตอนที่ไปเหยียบไอ้นี่พอดีครับ เหยียบสีฟ้า โดดสกไกลเลย นี่ต่อยตายตายหืมกว่าตีใครตาย ปั๊บปั๊บข้างให้ข้างบนมันมีตัวนี้อยู่ครับ เนี่ยข้างบนมี Scarlet Witch อยู่ข้างบนนี่ตรงนี้เลยฮะ ตีเราฟรีมาก นี่เราตีคืน ตึ้ง โอเค ทุกคนฮะ ผมเปิดฉาก MVP ให้ดูแล้วกันนะครับ 2 ตัวละครเลยของ Black Widow 1 คนไป <laughs> ทุกคนฮะ นี่เราได้ฉาก MVP มาแล้วครับ โอ้โห สวยงามมาก แหม นี่เราเล่นได้ MVP ได้ยังไงก่อน สวยครับ ไป อีกหนึ่งตัวละครที่เราได้เหมือนกันฮะ โชว์ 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 ติง เฮ้อ แยกร่างออกมาเป็น Star-Lord อีกหนึ่งคน โอ้โห สวยงามครับ แม่เราเก่งจริงเล่นได้ MVP ครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ หวังว่าจะชอบกันนะฮะ <laughs> ไปครับ